แอม ผมเอาแอลกอฮอล์เอา แลกเกอร์มาเคลือบ เนี่ยเคลือบแล้วใสเลย เดี๋ยวเคลือบให้หมดก่อน เคลือบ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 ขึ้น เดี๋ยวไม่มีที่จับ แต่อันนี้มันเก่าแล้วโอ้โหไม่กี่สิบปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมนู้นนะ อยู่ก่อนหออย่างเงี้ยเนี่ย แลกเกอร์ มาเทียบความใสดู ฝั่งนี้เคลือบแลกเกอร์ ฝั่งนี้ไม่ได้เคลือบ ความใสจะต่างกัน มีฟองอากาศ ไม่เก่า เคลือบแลกเกอร์ก็จะใสขึ้นหน่อย แต่ต้องใช้แลกเกอร์ใหม่ถ้าเกิดเราจะทำให้เป็นแก้วอะ โอเคครับอันนี้ผมก็ไปขัด เข้าเครื่องปั่นนะเหมือนเครื่องซักผ้าผมล้างเรซินนะ เปรียบเทียบ ฝั่งนี้ แสง ดูยากต้องดูด้วยตาฝั่งนี้จะด้านกว่า เห็นไหม นี่จะเงากว่าโอ้กล้องผมเนาะ นี่ เห็นไหมตรงมือผมจะด้านกว่า ต้องมีอ่ะ มีนี่ เนี่ยผมทาไปครึ่ง โอ้เนี่ย โอเคครับทาแลกเกอร์ก็จะเพิ่มความใสขึ้น โอเคครับผมหยุดแล้ว อันนี้ <laughs> แช่ แอลกอฮอล์ไว้คืนนึงอีกวันหนึ่งกับคืนนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะแช่แอลกอฮอล์ครอบแก้วผมไว้คืนนึงพรุ่งนี้มาทาแลกเกอร์กัน เดี๋ยวค่อยๆทาไปทีละอัน โอเคครับพอแลกเกอร์ใหม่ แม่ผมเอาไว้ไหนว่าแม่ซื้อมาให้อันใหม่ แค่ผมปิดฝาแลกเกอร์กันเดี๋ยวจะหกเรื่องงานเข้า ครับผมอยู่ส่วนหาเก้าเสียงครับ หาสูตรจนได้ แช่น้ำหนึ่งคืนแล้วกันแช่แอลกอฮอล์หนึ่งคืนทิ้งไว้วันหนึ่งอ่ะ ก็วันหนึ่งหนึ่งคืนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอาขึ้นมาตากให้แห้งสนิทแล้วก็ทาด้วยแลกเกอร์แต่เขาบอกว่าเอาผ้าเช็ดผมลองผ้าเช็ดดู มันก็ใสนะ มันก็ใสระดับหนึ่งแต่เราจะเอาให้ใสเป็นกระจกเลย เอาแลกเกอร์มาช่วยแต่นี้แลกเกอร์เก่าเห็นความเหลืองไหมเนี่ยแยกกันออกเลย คงเป็นแลกเกอร์เก่าวันนี้ เพราะว่าผมล้างอะไรสีเต๋อลงไปปนเปื้อนนะ แลกเกอร์ใหม่มันจะใสมากโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันจะใสขนาดไหน